สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ วันนี้พามาหาใส่เบ็ดครับกับนายพรานใหญ่ครับพรานเอ็ม เดี๋ยวไปเบิ่งกันพรานเอ็มเพิ่น ประเดิมหลังแรกแล้วครับ ออกมาคำครับมือนี้ ไม้ก็เป็นห่วยครับ น้ำห่วยใกล้บ้านหมองเก้าแล้วครับพี่ตะว่ามาตอนนั้น อยู่ฟังพุ่น มาคนละฟังห่วยครับ มือนี้มาฟังนี่ครับ มีหลายเหตุการณ์อยู่ครับวันนี้เกิดอุบัติเหตุจักหน่อย รถมืนอยู่พุ่นอยู่เทียงหน้าพุ่น โอ้ย เจ็บคิงเบิด เบ็ดผู้ละสามสิบหลังครับพาเนียมพนยางหาใส่ละ เนี่ยก็เป็นเหยื่อหวกช่วงนี้ยังพอมีขายอยู่ครับ เนี่ยหวก เอ้า ผมฝากไปใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวหมูแรงพุ่นละ มายามจังก็พอกันไหมเนาะ เอาบัดนี้ครับมามายามเบ็ดครับเวลาสองทุ่ม ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ เบ็ดทำงานนะครับใส่ไว้ให้หน้า เบ็ดเฮียล่ะ โอ้นั่นเห็นเห็นเลยเปียวให้เนี้ย ตาแดงแดงนี่ตาแดงตาแดง อย่าว่าได้งู ดึงขึ้นมางูนี่ห้าเลยดิ มาอะไรครับตัวแรก ให้ทีมงานเอามาให้ ปลาช่อนปลาช่อน ข้อหน่อยบ่ เห็นไหม นอกจากใส่อยู่ห่วยใส่ไว้น้ำไผ่หน้าผมครับอืมทำงานรุดพอดีวะ มาแล้วมันนะครับตัวแรกครับ เบ็ดให้หน้าครับปลาคอ ใส่ปนเลย เอาถือว่าหมานอยู่ครับเมื่อนี้ พยายามเบ็ด ในห่วยน้ำกัน ต่อเลยครับหมานมาแล้วปลาคอน้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิมาไล่หยามไปน้ำ ขอบห่วยกัน ไปใส่ไปน้ำกันนี่ครับ สาขาแยกบ่ได้ดิ รวมกันเราอยู่ ในห่วยจะคือบ่ล่ะครับน้ำไหลแห้ง บ่หล่อน หัวก็ยังติ่งอยู่ หลังนั้นกะ บ่หล่อน หัวยังติ่งอยู่ ฟังห่วยทางนี้บ่ได้มาจักเถื่อครับ หญ้าหกขนาด บ่คุ้นนะนะ มันหกจังไหนบุ น้ำบกบ่ ทีมงานเราลงไปเมืองเบียดเหมือนกัน เอาผมกัน ย่างไปก่อน จักผู้ใดใส่ไปหม่องไหนดิ หกคัก ผมสิใส่สลับไปน้ำ ทงหน้าผมครับอยู่ไฮหน้าผม หลังนี้เป็นไงอยู่ไฮหน้า ปลอดภัยครับบ่หล่อน ฮะ มีการในหลังเลยบ่ ใช่บ่ นี่เบ็ดตัวตัวนี้ น้ำไหลแห้งบ่ อยู่ในห้วยบ่ค่อยหมานปานใดครับมันน้ำไหลแห้งบ่หรือจั่งใด ย่างไปนี่จักเบ็ดอยู่ไสเด้ หกคัก มีบ่มีบ่จัก ได้ใส่บ่บุนี่ โอ้ใส่อยู่นี่ เห็นอยู่ หวกลอยดิ่งๆๆอยู่ มันย่างมาทางนี้บ่ครับ เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้องนะครับแต่ว่าปลาบ่ค่อยหมาน น้ำไหลแห้งบ่ เออ เอา บ่ถือ แม่นทางอีกบ่เฮ้ยต้องออกไปเด้ ต้องกลับออกไปทีมงานมาแล้วครับตัวแรก ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสื่อม เห็นแต่ตา เพิ่นว่ามันลอยมาใส่ผู้เดียวได้มือหนึ่งวันเสาร์ ฝนตกว่าซั่นน้ำท่วมเบ็ด ปลานี่ก็แซ่บคือกัน เอาไปทอด หรือว่าเอาไปนึ่งกินก็ได้ครับแซ่บ ยามเบ็ดเรียบร้อยครับ หอดยามของเมื่อแล้วสรุปผลงานกัน อันเอ็มได้ตัวก่อน
ได้ตัวเดียวครับ
ฮะ
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวปลาเสื่อมตัวนั้น ผมก็ได้ปลาคอน้อยตัวเดียวกันครับ ตัวมันลงมาที่แรกมาถือกันละโอ้ยจะเป็น เฮ็ดให้ห่าวครับซะเอาบ่หมันครับขึ้นนี่ มื้อเช้าพุ่นละพ้อกันใหม่ มาเบิ่งบรรยากาศยามเบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี้ กับทีมงานพานเอ็มบ่พากันหมานเลยครับเดี๋ยวปลาผู้ละโตผมได้ปลาคอน้อยตัวนึง พานเอ็มเพิ่นได้ปลาเสื่อมตัวนึงครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเลยครับบัดนี้ของผมสิยามทาง เอ่อทุ่งนาก่อนนะครับเนาะ ทางไร่นาก่อน เดี๋ยว เอา ถุงแยงก่อน เพื่อ ในป่าจักโตนะครับ แต่สิย่างยามก่อนนั่งในบ่ถือก็สิข้ามนะครับเนาะ เผื่อมันมี ป่าถึก แล้วทางห้วยเมื่อคืนนี้มิดคักครับเงียบคัก เอาเบิ่งทางไร่นาก่อน หลังที่สามก็ ยังเงียบอยู่ครับ ไม้มันนี่ข้างถนนใหญ่เลยครับมันก็เลย เสียงดังจักหน่อยหมานหมดแล้วครับยามมื้อเช้า สิได้หยังไปกินจักโตบ่ แต่ว่าหลังนี้ เบ็ดเป็น เปียกน้ำครับคันจมน้ำเลย อ๋อ โอ้ มาแล้วครับตัวแรก ของตอนเช้า ปลา ค่อน้อย ใส่ปนเลย เนาะซ้ำโตมาขึ้นพอดีเลยครับแต่ว่าคือกินเลิกแต่ เนาะ ตัวแรกของยามมื้อเช้าครับมานั่นล่ะเดี๋ยวเก็บก่อน มาต่อเลยครับบัดนี้มาเบิ่งผลงานในห้วยกันว่าจะได้จักตัวบ่ ลงมาต่อกันอยู่เลาะห้วยครับ แต่ว่าน้ำไหลครับหมู่บ้านนี้มันไหลซ้ำนี้อยู่ น้ำไหลแห้งกว่าเก่าพร้อมครับ คิดว่าในห้วยบ่น่าจะถือครับเพราะว่ามันน้ำไหลแห้ง ปลาบ่น่าจะกินเบ็ด นี่คือความคิดบ่ให้เบิ่งหลัง พูดนะ น้ำท่วมเบ็ดเบ็ดจมหมดครับ แม่นอีหลีเอ้า เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนเด้อครับหลังไหนที่ เอ่อถือป่าพุ่นนะครับตอนนี้ถอยทายเบิ่งแต่ว่าเบ็ด น้ำท่วมเบิดน้ำไหลก็หมู่บ้านอีก ยามเบ็ดไม่ได้ประมาณสิบหลังแหละครับ หลังนี้จมน้ำ ฝนตกมาขึ้นน้ำท่วมเบ็ดหมดเลยครับหาเบ็ดบ่พอเลย เบ็ดทีมงานกันยังอยู่นี่อยู่ ผมเห็นแต่คันครับหลังนี้ เห็นแต่คัน ปลายสายเป็นปลาหยัง อุ ปลายสายเป็นปลาอะไร โอ้ปลากดครับ เอา ในห้วยว่ามันสิบ่ถือครับถืออยู่ตัวหนึ่ง ปลากด เอาเดี๋ยวเก็บกันครับตัวที่สองครับมาสรุปผลงานครับยามเบ็ดเศร้านี่ครับทีมงาน เล็กตัวก่อนนั้น
ตัวเดียวครับ
ได้ตัวเดียว ปลากดตัวหนึ่งกับปลาเสื่อม สองตัว
น้ำท่วมเบ็ด
<laughs> ของผมกับปลากดตัวหนึ่งกับปลาควาตัวหนึ่งคือกันครับปลาเสื่อมก็ได้ตัวหนึ่ง เอา คือว่า บ่หมันปานใดครับมื้อนี้ ตื่นมายามมื้อเช้าน้ำท่วมเบ็ดเบิดครับน้ำเต็มห้วยเลย เขาเมื่อแล้วบัดนี้ครับทีมงาน มาคนละรอบ แต่ว่ายามเบ็ดซ่า เพราะว่ามันน้ำท่วมเบ็ดพุ่นน่ะน้ำมันนะพุ่น ใกล้สิล้นห้วยแล้วครับ <coughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิไปหาใส่เบ็ดทางไหน เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับ